สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ได้บ่หน่อยบ่หลายมื้อนี้
อืม
พอได้พอได้ก้อยนะครับ
เออ
พอได้ปน
ผักหวานก็ก็มี
อืม
งามอยู่ครับผักหวานก็ได้
อืม
เนาะเงินถือมานี่ผมบ่ได้เอามาซื้อเด้
ขอเพิ่น
อัน
จะไปซื้อน้ำ
ผมไปแย่มา ครับ พุ่นน่ะเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย จะแม่น อัวรั่วดีครับ
ลงแทบไปพี่น้องเบิ่งก่อน
โอ้ย เอา ครับ ผู้ใดอันอยากกระทักมาเด้อ
เออ
กดไลค์กดแชร์บ่
คันเหลือกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ผมนั่นไหมครับ ตอนนี้ก็ ยอดวิวก็ หลายสุดก็ห้าร้อยนะครับผมต่อคลิปก็บ่เป็นหยังหรอกครับล้านคลิปเขาก็เอาห้าล้านเนาะเอ้ยห้าร้อยล้านเนาะ เออเอาคลิปละล้านที่เขาคงเป็นไปได้ยากเนาะเอาขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเอาเอามาแซมกันกล้วยมาแดงมาแดงแก้ว